ช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ญาติผู้สูญหายเดินทางไปยังสมาคมชาวประมงหลังได้รับโทรศัพท์รายงานความปลอดภัย และพบว่าผู้สูญหายได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยยามฝั่งจีนแล้ว ญาตินายอูเผยว่านายอูขาดการติดต่อตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ จากนั้นเมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกาเศษของเช้าวันนี้ นายอูได้ใช้โทรศัพท์ของหน่วยยามฝั่งจีนติดต่อกลับมาหาญาติ เมื่อวานนี้หลังได้รับรายงานชาวประมง 2 รายสูญหาย หน่วยยามฝั่งไต้หวันรีบนำกล้องส่องทางไกลออกตระเวนหา แต่หาอย่างไรก็หาไม่พบ ในวันเกิดเหตุนายอูและนายหูนำเรือ porta-bote ซึ่งเป็นเรือลำเล็กออกหาปลา เมื่อใกล้ถึงเกาะเป่ยติ้ง เรือเกิดขาดการติดต่อ เบื้องต้นแจ้งว่าเกิดจากน้ำมันหมด จากนั้นเรือลำดังกล่าวได้ลอยออกไป 6.2 ไมล์ทะเล และได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยยามฝั่งจีน หน่วยยามฝั่งจิงเหมินเปิดเผยว่า เนื่องจากช่วงกลางคืนมีหมอกหนา ส่งผลให้ทัศนวิสัยต่ำ หน่วยยามฝั่งจึงทำได้เพียงใช้แสงไฟและเสียงนกหวีดในการตามหาเท่านั้น การค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบาก สุดท้ายก็หาไม่พบ จนกระทั่งเช้าวันนี้ได้รับข่าวดีว่าทั้งสองคนได้รับความช่วยเหลือจนปลอดภัยดีแล้ว ขณะที่ประธานสมาคมประมงจิงเหมินเตรียมหารือกับจีนเพื่อดำเนินการส่งตัวทั้งสองกลับประเทศ หลังการค้นหาตลอดทั้งคืน ในที่สุดนายอูและนายหูก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ธีรวจางทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน